ไฮยีน่าเป็นสัตว์ที่กรามแข็งมาก
ใช่ครับ
แรงเขาแข็งมากมากกว่าสิงโตเนาะ
เขาอยู่สี่ใช่ครับเขาอยู่สี่ตัวเขาล้มสิงโตได้หนึ่งตัวครับเขาอยู่ทำงานเป็นทีมอยู่ฝูงหนึ่งล้มช้างได้เลย
เหรอ ทำงานเป็นทีม โอ้โหฝูงหนึ่งล้มช้างได้เลย
เห็นเกาคอได้อยู่นะครับตัวนี้
ว่าไงครับ
อย่าเลย
มาจบจบ
มีตัวผมไม่แน่ใจว่าตัวนู้นหรือตัวเนี้ยที่เกาคอได้แต่ที่แน่ๆคือเกาได้ตัวหนึ่งคือตัวแรกเลยแล้วก็สองตัวนี้ได้ตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ตัวไหน
อ้าว เอาตัวแรกเราได้เลย ครับ พวกนี้คือเขาสามารถกัดกระดูกเคี้ยวกระดูกเราได้เลยนะครับความแข็งแรงของกรามเขานะครับเดี๋ยวให้มาดูตรงนี้นะฮะ นี่ มานี่ลุกแล้ว นี่ฮะ มามานี่เลยครับมานี่ลุกกันมา เขาอาจจะระแวงอยู่นะครับ
ตัวสองมั้งครับน่าจะไฮยีน่ามันคือหมา
เนาะ สัญชาตญาณสัตว์ป่านะครับชื่ออะไรนะครับ
มาไซครับ
มาไซ
มาไซเกาคอเกาคอแล้ว
โอ้ย
ไอ้ตัวลูกลูกลูกไฮยีน่าอยู่ครับนี่เป็นลูก
ลูก
ตัวเล็กอยู่ครับตัวใหญ่อยู่ด้านในครับเกาคอเกาคอ
ลูกไฮยีน่า โอ้นี่ นี่ตัวเล็กเหรอครับ
ครับ
อันนี้เขาอยู่แอฟริกาใช่ไหมครับ
อยู่แอฟริกาครับตัวนี้ประมาณขวบกว่าครับ
ขวบกว่าอันนี้เกิดที่นี่หรือนำเข้า
เกิดที่ไนท์ซาฟารีครับ
เกิดที่ไนท์ซาฟารี
ลูกในผสมแล้ว
ลูกแพงไหม
แสนกับห้าพันมั้งตัวที่ผมได้มาแล้วเมื่อก่อน
ใช่ไหม เลี้ยงได้เหมือนกันใช่ไหม
คือถ้าต้องมีใบสวนสัตว์ครับเลี้ยงได้
ใบสวนสัตว์เท่านั้น
ใช่ครับแล้วเขาจะมาตรวจกรงอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าคนทั่วไปมีตังก็ยังไม่ได้
ต้องต้องต้องเปิดเป็นศูนย์เพาะพันธุ์ครับ
สวนสัตว์สวนเพาะพันธุ์
ศูนย์เพาะพันธุ์สวนสัตว์
อ๋อครับพวกนี้คือเขากินของสดใช่ไหมครับ
กินกล้วยด้วยครับ
กล้วยด้วย
กล้วยด้วยโครงไก่ด้วย
อ๋อ
เนื้ออกไก่ด้วย
ตัวนี้ตัวเมียใช่ไหมครับ
ใช่ครับ